ลองมาฟังลูกพี่อ้วนวิจารณ์ครับไปไหนมาไหนไปคนเดียวครับผม นักกว่านี่เป็นยังไง
สบาย
สบายกันวะไปผู้เดียวคือเขา คือแบบส้นนาเงี้ยนไทยแรกเก่ามาได้ ล้อนาขาดเก่ามาได้ ค่าชั้นซี่ขาดเก่ามาได้โอ้สุดยอดนะครับผมนี่ไปคนเดียวด้วยนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าผมยอมจริงๆลูกพี่อ้วนนะครับอยู่อู่ต่อเจริญ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มาปิดการขายเป็นทางการนะครับผม รถยกก็มาจากวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม อู่ต่อเจริญยนต์นะครับ ก็ปิดการขายให้ลูกพี่ใหญ่ อยู่ที่วังสะพุงนะครับผม ลูกพี่อ้วนเรามาคนเดียวเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้มายกเองแล้วก็มาซื้อเองด้วยนะครับซื้อเข้าอู่ด้วย เพลาข้างก็ถอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะว่ารถลก ถ้าเรายกไปถ้าเราลากไปเราต้องถอดเพลาข้างออกนะครับผม สบาย ซื้อมาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ขายไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผม นิดหน่อย ยังบ่ทันถึง หน่อยนึงเอามาเพียงโซ่เลยเห็นปะ ได้เลย โอ้ โซ่เส้นใหญ่มากนะครับผมเนี่ยสุดยอดเลย ลูกพี่อ้วนบอกว่าซื้อมาขาดหมื่นก็ไม่เยอะนะครับโซ่เส้นนี้ รถยกทุกคันก็ต้องมีนะครับโซ่เส้นใหญ่ ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ
ได้ปะ มาขึ้นบ่ มาขึ้นแล้วบ่
มันขึ้นหางบ่
กูละกูละเอกเอก เออ
โอ้ ชอบใจแต่ลูกพี่อ้วนนี่แหละครับผมไปไหนมาไหนคือไปคนเดียวตลอดนะครับผมเนี่ย <laughs> ถ้าง่วงนอนก็จอดนอนบนหน้ารถเลยคนเดียว ตัดยังออกอยู่ตัดตะขอออกบ่เชี่ยงตะขอนวะ
ผอมผอมลงนี่นี่
ฮะ ผอมลงปะ
ผอมแต่ผมยังไงขึ้น
เอาเนาะ
ลูกไส้กับใหญ่ขึ้นลูกไส้
เออ
<laughs> เห็นบ่ ลูกไส้กับใหญ่เลย
ลูกไส้กันใหญ่ขึ้น มาเที่ยวนี้ได้คนลูกเขย
บ่
เออ
โอ้แน่นอนที่ดี ได้มากับว่าหลานเรียนอ้อมแถวนี้ได้บ่
ได้แล้ว
ได้ผู้หนึงแล้วแม่นบ่
สองหมดแล้ว
โอ้แน่นอนที่ดี
หลานสาวกับลูกของลูกไส้ หลานไส้กับลูกของมัน
โอ้ยจบแล้วจบหลักสูตรแล้ว
จบหลักสูตรแล้ว
เสียตัวแล้วก็ได้
เอาวะ เออ ฟุกว่าท่านได้ได้ลูกว่ะ เออ ซื้อลูกไส้เล่ากับซื้อเดียวกันก็ซื้อลูกสาวใครนั่นละ เออซื้อฟุกกัน
อ๋อล็อกกี้อยู่
มีอยู่
น้ำบ่
เทิงๆ
น้ำบ่
กาสีได้เฮ็ดอีกอยู่กระบุ้มกระบิ่มอยู่บุ้มด้านหน้าอยู่
ลูกค้ายังได้ล็อกกี้
<laughs> ออกไป วัดดีไอ้อ้วนนั่น ไอ้อ้วนมึงร้านวัดดีเออ เบอร์ขึ้น <laughs> เล็กอีหยังเนี่ย เล็กห้องวะ ยกเลยยกเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย กดไว้มันขึ้นเองเลยบ่ เขาได้ล็อกไว้ประมาณขึ้นฮอดใส่หยุดเนี่ย
บอครับ
แต่ต้องย่างไปปลดเอา
เนี่ยงามบ่เป๊ะบ่
เปเลย โอ้ขึ้นเที่ยงแล้ววะ โอ้ ฝีมือดีฝีมือการมัดโซ่ครับผม สังเกตบางล้อข้างซ้ายข้างขวาได้ซ้ำกันเป๊ะขนาดคัดซี่เอียงๆแม่นบ่ขนาดคัดซี่เอียงๆหักได้เนี่ย หันคนมัดโซ่ว่าเก่งก็สิเอียงซ้ายเอียงขวาอีกแล้วเนี่ย สุดยอดครับผม นี่แหละครับเขาเรียกว่าสุดยอดของทีมงานรถยกนะครับผมหนักขนาดไหนก็เอากลับได้เอามาได้นะครับ ละฮะ <coughs> ล้อท่านี่อยากเอียงล่ะ เออ
ก็บ่ตึง
เออ ยกได้สูงอยู่เนาะ สบายเลย
เขาได้เขาบ่ตึง
เออ
มีโตมามันตึง
แต่
โอ้ตัวขาดได้มันแห้งได้
โซ่เฮาแวงสิเล่นไว้วันเนี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังเล่นบ่ เอาเอาขวามันล็อกกันเอาเลย อ๋อ
มีความสามารถพุ่งออกได้มันหนัก
เออเพราะว่ามันหนักเนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องตีลงให้มันเลิกๆอีกเนาะลังเทียมันฟงออกกันบ่
แม่
ฟงออกมีเทียบ่
มันบอกคอยมี
มีแต่ดอนออกจักหน่อย
มีแต่หลุดหลุดหลุดออกเลย
<laughs> จะหลุดออกเลย <laughs> ฟงออกบ่ค่อยมีครับมีแต่หลุดออกเลย เช็คความเรียบร้อยไฟท้าย คือออกข้างเดียว โอ้ตีไฟเลี้ยววะออกอยู่ ออก ออก เบรกเบรกก็ได้ ครับผม เก็บความเรียบร้อยล้างไม้ล้างมือก่อน ลองมาฟังลูกพี่อ้วนวิจารณ์ครับไปไหนมาไหนไปคนเดียวครับผม นักกว่านี่เป็นยังไง
สบาย
สบายกันวะไปผู้เดียวคือเขา คือแบบส้นนาเงี้ยนไทยแรกเก่ามาได้
ได้
ล้อนาขาดเก่ามาได้
ได้
ค่าชั้นซี่ขาดเก่ามาได้โอ้สุดยอดนะครับผมนี่ไปคนเดียวด้วยนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าผมยอมจริงๆลูกพี่อ้วนนะครับอยู่อู่ต่อเจริญยนต์จังอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมเนี่ย ไปไหนมาไหนไปคนเดียวนะครับ <laughs>
อันนี้ก็ว่าวนะไอ้ไอ้นั้นก็ได้เลยน้องได้อะไร
เออ เอออันนี้ก็สายยาสอนอากได้เนี่ยหันเว่าถือขิ้งนี่หัวเตอหัวเตินหันเว่าว่าถือขิ้งเนี่ย บ้าแล้ว <laughs>
ไปบ้านผมไปได้ป่ะเนี่ย
เอาขอบคุณอะไรๆ
ครับผม
บายครับโชคดีโชคกันมันฮอดบ้านจักทุ่ม
ไปแล้ว ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับ เดินทางปลอดภัยครับปิดการขายเป็นทางการนะครับผม จากอำเภอแจงจังหวัดระยองมาที่กาฬสินธุ์ต่อจากกาฬสินธุ์ไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกพี่ใหญ่จากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนนะครับรถสิบล้อชนคันนี้นะครับผม เอาไปก็ขอให้ได้กำไรเยอะๆนะครับ มันๆครับผมเอาไปก็ให้ได้กำไรหลายๆครับผม ปิดการขายเป็นทางการครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ